พิ่งจะพบปะกันได้ไม่นานนะคะ ระหว่างผู้นำอเมริกาและก็ผู้นำของรัสเซียค่ะ ที่มีการพูดคุยหารือกันเกี่ยวกับเรื่องของกรณีการโจมตีทางไซเบอร์ แต่ว่าในครั้งนั้นเองนะคะ ก็ยังไม่ได้มีข้อตกลงหรือว่าความคืบหน้าใดๆค่ะ แต่ปรากฏว่ามาในเดือนนี้นะคะ ก็มีประเด็นเกิดขึ้นอีกค่ะ เป็นประเด็นร้อนระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนนะคะ หลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอเมริกาค่ะ ก็มีการกล่าวหาว่าจีนเองเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการไปแฮ็กข้อมูลของ Microsoft Exchange นะคะที่มีผลต่อความมั่นคงและก็เศรษฐกิจ แล้วก็ทำให้หน่วยงานอเมริกามากกว่า 30,000 หน่วยงานนั้นได้รับผลกระทบด้วยค่ะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ หลังจากที่จีนได้รับทราบข้อกล่าวหานี้ก็มีการโต้กลับอย่างดุเดือดเช่นกันค่ะ โดยจีนนั้นโต้กลับบอกว่าการกล่าวหานี้เป็นการกล่าวหาที่ไร้ความรับผิดชอบ และปราศจากหลักฐานอีกด้วยค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนอเมริกาและชาติพันธมิตรกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง หลังจากอเมริการ่วมกับนาโต สหภาพยุโรป ออสเตรเลีย อังกฤษ แคนาดา ญี่ปุ่น และนิวซีแลนด์ ออกแถลงการณ์ประณามการสอดแนมของจีน โดยกล่าวหาว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
恐吓他人，
จีนเกี่ยวข้องกับการโจมตีทางไซเบอร์ของ Microsoft Exchange ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ให้บริการธุรกิจไปทั่วโลก
动不动就搞脱钩。
ขณะที่สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรระบุว่าการโจรกรรมใช้รูปแบบของมัลแวร์แรนซัมแวร์เรียกค่าไถ่ ขณะที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐ ยังตั้งข้อกล่าวหาชาวจีน 4 คน ฐานแฮกข้อมูลบริษัทหน่วยงานรัฐทั้งในอเมริกาและต่างประเทศนับ 10 แห่ง ระหว่างปี 2011 ถึง 2018
媒体自发的行动，
ขณะที่เจ้าลี่เจียนโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนแถลงตอบโต้ว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่ใช่ความจริง
实际上是问出了国际社会长期无法得到的
และมีเป้าหมายทางการเมือง
回答的问题，
เพราะไม่แสดงหลักฐานที่ชัดเจนสมบูรณ์
而美方一些人始终
ยืนยันว่าจีนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
讳莫如深，请美方。
เช่นเดียวกับหลิวเผิงอี้โฆษกสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงวอชิงตัน ก็ระบุว่าข้อกล่าวหานี้ไร้ซึ่งความรับผิดชอบ ผู้เชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีระบุว่า การกล่าวหาว่าจีนอยู่เบื้องหลัง เป็นการกล่าวหาแบบมีความเชื่อมโยง แต่ว่ายังไม่มีหลักฐานชัดเจน เพราะนับตั้งแต่ที่มีสงครามทางการค้า มีการกล่าวหาจีนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่จีนปฏิเสธ และตอบโต้กลับอย่างดุเดือดต่อข้อกล่าวหานี้ แต่หากดูเทคนิคการโจมตีทางไซเบอร์นั้น สามารถเกิดขึ้นได้ในหลายวิธี
แต่เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันก็ต้องลงไปสืบสาวราวเรื่องว่า แล้วใครจะเป็นคนใส่ร้าย
อืม
อาจจะเป็นแฮกเกอร์ประเทศอื่น แล้วก็มาสร้างแรงจูงใจสร้างหลักฐานให้มันเห็นว่ามาจากจีนเพื่อจะสร้างความร้าวฉานตรงนี้เพิ่มขึ้นอาจจะต้องการเบี่ยงประเด็นให้เปิดเป็นประเด็นใหม่ขึ้นมา หรือนะฮะอันนี้ผมใช้คำว่าหรือ คนทำเรื่องนี้อาจจะเป็นผู้ที่โดนกระทำเองก็ได้ก็คือแฮ็กตัวเอง
อืม
ที่ผ่านมาในอดีตมันก็มีการจับโป๊ะแตกกันได้นะครับคือเรื่องนี้ต้องสืบสวนกันยาวๆไล่หาหลักฐานกันยาวๆ
แม้จะมีข้อกล่าวหาโต้กันไปมาดุเดือดระหว่างประเทศมหาอำนาจ แต่ผู้ได้รับผลกระทบหนักสุดขณะนี้คือ Microsoft
ตอนนี้ลูกค้าคนที่ใช้ Microsoft Exchange ก็หนาวๆร้อนๆกันไปตามๆกันนะครับ Service ทีม Service ทีม Support ของ Microsoft ตอนนี้ก็เหนื่อยหนักแน่นอน
ครับ
ที่จะต้องสร้างความมั่นใจนะครับต้องรีบแจ้งกับลูกค้าว่าเรายังเอาอยู่นะหรือคุณจะต้องมีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ต้องรีบดำเนินการ
ผู้เชี่ยวชาญตั้งข้อสังเกตรูปแบบการโจมตี Microsoft บริษัทที่มีระบบป้องกันหนาแน่น ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่มีการปลอมแปลงระบบแฮ็กเข้าไปด้านใน และมองว่าหากจะป้องกันให้รัดกุม แต่ละประเทศจำเป็นต้องใช้หน่วยงานด้านนี้โดยตรง เช่น NSA ของอเมริกา หรือเกาหลีใต้มีหน่วยงานความปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติและกองทัพไซเบอร์ ป้องกันการโจมตีและสามารถโจมตีกลับได้เช่นกันขณะที่ญี่ปุ่นมีการวางระบบรักษาความปลอดภัยระหว่างภาครัฐและเอกชนจึงมักไม่เกิดปัญหานี้ แต่หากเป็นอเมริกาและยุโรปมักมีความเป็นเสรี ระบบอาจไม่ได้เกี่ยวข้องกัน รวมถึงมีบริษัทผู้ให้บริการเทคโนโลยีหลายเจ้าระดับโลก จึงมักตกเป็นเป้าโจมตีของเหล่าอาชญากรทางไซเบอร์ มณีนาถอ่อนพันนา ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน